สังคมสนุกคิด
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับพี่วิวอีกครั้งนะคะ กับรายการสังคมสนุกคิดค่ะ รายการที่พี่วิวจะนำเอาเกร็ดความรู้สนุกๆเกี่ยวกับสังคม วัฒนธรรม ประเพณี ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ มาคุยกับน้องๆในทุกสัปดาห์เลย ซึ่งเรื่องราวของเราในสัปดาห์นี้ก็จะต้องเกี่ยวข้องกับไอศกรีมที่พี่วิวกินเมื่อกี้นี่แหละ เราเนี่ยนะคะอยู่ประเทศเขตร้อนกันเราชอบกินไอศกรีมอยู่แล้วแหละ แต่น้องๆรู้ไหมว่ามันมีประเทศหนึ่งในโลกนะคะ ที่ชอบไอศกรีมมากๆถึงขนาดที่มีวันไอศกรีมเลยค่ะ ว่าแต่ประเทศนั้นจะเป็นประเทศอะไร เราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ และประเทศที่มีวันไอศกรีมนั่นก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ คือในปีคริสต์ศักราชที่ 1984 เนี่ยนะคะ จากการสำรวจพบว่ามีชาวอเมริกันชอบกินไอศกรีมมากถึง 90% จากทั้งประเทศเลยทีเดียวค่ะ ทำให้ตอนนั้นเนี่ยอดีตประธานาธิบดีโรนัลด์ เรแกนได้กำหนดให้วันอาทิตย์ของสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกรกฎาคมของทุกปีเนี่ยเป็น National Ice Cream Day หรือว่าวันไอศกรีมแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ อร่อยจังเลย สุดยอด อันแน่นายท่านแอบกินอะไรอยู่หน้าตาแปลกๆ อุ้ยตกใจหมดเลยอ่ะอย่าทำอย่างนี้สิ เดี๋ยวมันก็หกหมดนี่ของดีนะเนี่ย นี่รู้ไหมว่านี่มันของที่ชนชั้นสูงเขากำลังฮิตกันมากๆเลย เกิดหกไปนี่อดกินเลยนะ ฮะ หิมะเนี่ยนะนายท่าน ชนชั้นสูงเขากินอะไรแบบนี้กันเหรอ แล้วมันจะไปอร่อยได้ยังไง อุ้ยตอนแรกเนี่ยข้าก็คิดว่ากินไม่ได้นะ แต่พอชิมดูก็อร่อยดีเหมือนกัน ลองดูไหมลองดูไหม โอ้นายท่านขอชิมหน่อยนะ รสชาติสุดยอดเลยอะ นี่หิมะจริงๆเหรอนายท่านทำไมมันเหมือนมีน้ำสีๆอะไรแปลกๆอยู่ด้วยอะ โอ้ยอันเนี้ยนะเขาเรียกว่าน้ำผึ้งทาราดลงไปแล้วหิมะอร่อยขึ้นเยอะเลยใช่ไหมล่ะ อร่อยมากเลยนายท่าน ขอกินสักคำได้ป่ะนายท่าน เฮ้ยหิมะก็หาได้หน้าบ้านเลือกสะอาดสะอาดหน่อยน้ำผึ้งก็ไปหาเองในป่า เอามาทำเองสิ อันนี้ของข้าข้าจะกิน หมูแค่นี้ก็แบ่งกันไม่ได้นายท่านอยู่ด้วยกันมาตั้งนาน ซึ่งหิมะหรือว่าพวกน้ำแข็งบดทั้งหลายเอามาราดน้ำหวานเอามาราดน้ำผึ้งเนี่ยนะคะเขาว่ากันว่าเป็นหนึ่งในต้นตำรับต้นกำเนิดที่สุดของไอศกรีมบนโลกใบนี้เลยค่ะคือโอ้โหเกิดมานานมากแล้วนะคะเกิดมาก่อนคริสต์ศักราชไปอีกกันทุกคนนี่ยังไม่นับว่าในสมัยที่มาโคโปโลเนี่ยเดินทางไปที่ประเทศจีนนะคะมาโคโปโลเป็นแบบพ่อค้าใช่ไหมเดินทางไปค้าขายเขาก็จะไปเจอสูตรของน้ำแข็งบดที่ราดน้ำผลไม้ต่างๆหรือว่าราดอะไรน้ำหวานน้ำนู่นน้ำนี่เขาก็เอากลับมาเผยแพร่ในยุโรปด้วยนะคะซึ่งเขาบอกกันว่าเป็นต้นตำรับของซอเบตแล้วก็ซอเบในปัจจุบันนั่นเองค่ะ แต่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยไอศกรีมก็ยังไม่ได้หน้าตาแบบทุกวันนี้เลยใช่ไหมเพราะว่ายังเป็นลักษณะของน้ำแข็งบดอยู่ค่ะถ้าเราจะพูดถึงต้นตำรับของไอศกรีมที่คล้ายกับไอศกรีมแบบปัจจุบันนี้ขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ยเราต้องมาพูดถึงอังกฤษในช่วงศตวรรษที่ 16 ค่ะเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันมีขนมเกิดขึ้นมาชนิดหนึ่งชื่อว่าครีมไอซ์นะคะอ่ะคล้ายแล้วใช่ไหมไอศกรีมครีมไอซ์คือในยุคนั้นน่ะมันก็มีคนคิดค้นค่ะการนำเอาผลไม้เนี่ยมาปั่นจนเป็นครีมนะคะหลังจากนั้นเนื่องจากในยุคนั้นเนี่ยเขายังไม่มีตู้เย็นค่ะและประเทศอังกฤษเป็นประเทศที่มีอากาศหนาวเย็นใช่ไหมเขาก็จะเอาเจ้าผลไม้ที่ปั่นเป็นครีมเนี่ยไปวางเอาไว้ด้านนอกค่ะจนกระทั่งมันเกิดแข็งเกิดเย็นขึ้นมานะคะแล้วก็จะกลายเป็นขนมหวานที่ชื่อว่าครีมไอซ์ที่เราพูดถึงกันอยู่นี่แหละซึ่งเจ้าครีมไอซ์เนี่ยเป็นขนมหวานที่ถึงขั้นขึ้นโต๊ะเสิร์ฟให้กับกษัตริย์อังกฤษรวมถึงราชวงศ์อังกฤษแล้วก็ชนชั้นสูงเลยนะคะก็เรียกได้ว่าฮิตกันขึ้นมาเลยค่ะและยังไม่พอนะคะถ้าสมมติว่าเราจะพูดถึงไอศกรีมแบบที่เนื้อเนียนนุ่มคล้ายกับที่เรากินทุกวันนี้ที่สุดเนี่ยเราต้องข้ามไปดูที่ฝรั่งเศสค่ะเพราะว่ามีเชฟคนหนึ่งเนี่ยนะคะคิดต้นตำรับไอศกรีมขึ้นมาค่ะโดยเขาใช้วิธีการเอาไข่เอาเนยเอานมอะไรอย่างนี้เนี่ยนะมาตีนะคะจนกระทั่งได้เนื้อที่แบบเนียนนุ่มแล้วก็มีการเอาไปแช่เย็นออกมาเป็นขนมแบบไอศกรีมแบบที่เรากินทุกวันนี้นี่แหละค่ะ แล้วจากวันนั้นในกรุงปารีสเนี่ยนะคะก็เริ่มมีคนเอาสูตรเนี่ยไปพัฒนาไปปรับปรุงต่อนะคะไปคิดค้นรสชาติใหม่ๆจนกระทั่งพัฒนากลายมาเป็นไอศกรีมหลากรสแบบที่เราได้กินกันทุกวันนี้นี่แหละค่ะสุดยอดจริงๆเลยนะคะ โอ้ยร้อนเนาะร้อนแบบนี้คิดถึงหิมะน้ำผึ้งที่เคยกินเลยอยากกินอีกมากเลยตอนนี้จะไปหาหิมะจากไหนโอ้ยร้อนๆแบบนี้จะไปหาหิมะน้ำผึ้งจากที่ไหนละนายท่านแต่ถ้าเอาแบบเย็นๆหวานๆชื่นใจเนี่ยก็พอมีอยู่นะนี่เลยเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆชะแด้เอาไปชิมไปทางท่าน เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่มันเหมือนหิมะแต่ก็หน้าตาแปลกๆงั้นข้าลองเลยนะ ขอชิมสักคำก่อน หวานอร่อยสุดยอดไม่เคยได้กินรสแบบนี้มาก่อนเลย อันเนี้ยของดีแดนสยามเลยนะนายท่านข้าเพิ่งจะไปได้มาสดๆร้อนๆเขาบอกว่าเป็นรสชาติใหม่เลย อร่อยมากเลยว่าแต่แดนสยามเขามีหิมะกันด้วยเหรอแล้วหิมะเขารสชาติเป็นแบบนี้เหรอ เมืองสยามจะไปมีหิมะที่ไหนล่ะเขาเป็นเมืองร้อนนายท่านอันเนี้ยเขาเรียกว่าไอศกรีมรสกะทิ โอ้ไอศกรีม กะทิใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้วค่ะน้องๆไอศกรีมกะทิเนี่ยนะคะถือว่าเป็นไอศกรีมโบราณของไทยค่ะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะเราเคยมีไอศกรีมแบบอื่นมาก่อนนะคะเช่นไอศกรีมที่ทำจากน้ำหวานไอศกรีมที่ทำจากน้ำผลไม้ต่างๆลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆไอศกรีมหลอดค่ะซึ่งไอศกรีมเนี่ยเข้ามาที่ประเทศไทยตั้งแต่สมัยแบบรัชกาลที่ 5 แล้วนะคะพอเข้ามาตอนนั้นส่วนมากก็จะเป็นชนชั้นสูงได้กินก่อนค่ะก่อนจะค่อยๆแพร่กระจายมาที่ชาวบ้านต่อไปนะคะและไอศกรีมกะทิเนี่ยก็เป็นหนึ่งในไอศกรีมที่น่าจะอยู่ในยุคแรกๆเลยแหละแล้วก็มีคนพัฒนาเติมรสชาติต่างๆเข้าไปจนกระทั่งกลายมาเป็นไอศกรีมโบราณของไทยแบบที่เราได้กินทุกวันนี้ค่ะ โอ้โหสุดยอดไปเลยนะคะเป็นยังไงบ้างเรื่องราวเกี่ยวกับไอศกรีมแล้วก็วันไอศกรีมมีเรื่องราวที่น่าสนใจเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะจริงๆแล้วยังไม่หมดนะมันยังมีเรื่องน่าสนใจอีกเพียบเลยแต่ตอนนี้เราต้องไปดูกันก่อนค่ะว่าน้องๆเขาจะพาเราไปทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับไอศกรีมนะโอ้โหแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วค่ะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลย
เฮ้ย ร้อนจัง เมื่อไหร่พี่อาร์ตจะหาร้านไอติมได้สักทีเนี่ย
โอ้ยฮานี้อยากกินไอติมอร่อยอร่อยต้องใจเย็นๆหน่อยนะ
พี่อาร์ตพี่ฮาร์ต เอาร้านนั้นไหมคะ สีสันสดใส น่ากินสุด
โอ้ยสีสันก็สดใสนะแต่ยังไม่ใช่ร้านที่พี่ตามหา
ๆ งั้นเอาร้านนั้นไหมคะ มีหม้อไอติมอยู่หน้าร้านด้วย
เดี๋ยวนะ นั่นมันหม้อขาหมูเขาขายขาหมูฮานี้
เอาก็หนูหิวไอติมตาลายแล้ว พี่ฮาร์ทหาสักร้านได้ไหมคะ
อ๋อร้านนั้นใช่แน่ๆอันนี้ตามพี่มาไป
เอา นึกจะเจอก็เจอซะงั้น พี่อาร์ตรอด้วย
ใช่เลยร้านนี้แหละไปกัน ขอโทษนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมชื่อน้องฮาร์ทนะครับ
หนูชื่อน้องฮานิค่ะ
โอ้ค่ะนี่ป้าหน่องนะคะเจ้าของร้านไอศกรีมที่นี่
พอดีพวกผมอยากรู้ว่าไอศครีมที่ขายที่นี่อะครับเป็นไอศครีมโบราณหรือเปล่าครับ
น้องมาถูกต้องร้านละ
อ๋อ
ร้านนี้นะเปิดมา80กว่าปีละ
โอ้80 กว่าปีเลยเหรอครับ
ค่ะ
แต่ไอศกรีมที่นี่ก็เหมือนไอศกรีมที่ปัจจุบันเลยนะครับ มันต่างกันยังไงเหรอครับเนี่ย
เดี๋ยวป้าหน่องจะพาหนู ไปดูการทำไอติมสมัยโบราณ นะคะเดี๋ยวเราไปกันที่หลังครัวกัน
โอ้ ได้เลยครับ
นะคะ
คุณป้าหน่องอธิบายให้พวกเราฟังว่า ด้วยความที่ในสมัยก่อนไม่ได้มีวัตถุดิบเยอะเหมือนสมัยนี้ เพราะฉะนั้นส่วนผสมหลักๆในไอศครีมเขาก็จะใช้แค่น้ำกะทิที่ใส่น้ำตาล แล้วเติมน้ำนิดหน่อยเพื่อลดความข้นของกะทิ กวนส่วนผสมให้เข้ากัน ดูเหมือนจะง่ายๆ แต่คุณป้าหน่องบอกว่า การทำให้รสชาติอร่อย คงที่ได้นั้นมันยากมาก มันยังเหลวอยู่เลยอะค่ะ อันนี้มันจะทำเป็นไอติมได้ยังไงอะ
ก็ เราก็ต้องใช้ตัวช่วย สมัยโบราณ 80 ปีที่แล้ว ตัวช่วยมีอยู่2อย่าง คือ น้ำแข็งกับเกลือ
ใช่แล้ว คุณป้าเล่าว่า เพราะในยุคนั้นไม่มีเทคโนโลยีเครื่องทำความเย็น ดังนั้นเวลาที่ทำไอศครีม เขาก็จะเทส่วนผสมลงในถังเหล็ก แล้วด้านนอกก็จะมีน้ำแข็งใส่เกลือ ใช้มือร่อนถังไปมา น้ำแข็งที่ใส่เกลือจะมีความเย็นจัด จนทำให้ส่วนผสมด้านในแข็งตัวจนเป็นไอศครีมนั่นเอง
ค่ะ จากเมื่อกี้หนูทำส่วนผสมกะทิแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วป้าหน่องก็บอกว่าต้องเอาไปปั่น ตอนนี้ปั่นแล้วมันมาเป็นอย่างนี้ละอันนี้คือไอศครีมละ
อื ม ครับ
เราก็ต้องรีบเก็บเข้าตู้เย็นไม่งั้นเดี๋ยวมันจะละลายอีกนะ งั้นเดี๋ยวป้าหน่องเก็บก่อนนะคะเก็บเข้าตู้เย็นก่อน
อืม ได้เลยครับ ป้าหน่องครับ
ครับ
แล้วสมัยก่อนเขามีตู้เย็นใช้แบบนี้เหรอครับเนี่ย
80 ปีที่แล้วตู้เย็นไม่มี
อืมแล้วเขาใช้อะไรครับเนี่ย
ก็ต้องใช้ถังไม้ นะคะ มันจะเป็นถังไม้กลมสีกลมเป็นกลมๆสีน้ำตาล
อืม
แล้วก็มีถังไอติมอยู่ตรงกลาง
อืม
คุณป้าหน่องยังเล่าอีกว่า ไอศครีมในยุคนั้นตอนแรกจะเป็นไอศครีมตัด ก็คือไอศครีมที่เป็นแท่งสี่เหลี่ยมๆ เสียบไม้ใส่ในรถเข็นแล้วปั่นเหมือนจักรยานไปขายตามที่ต่างๆ ต่อมาก็ได้เปลี่ยนมาเป็นไอศครีมตัก คือไอศครีมที่เป็นลูกๆเหมือนในตอนนี้ และยังคงใช้รถเข็นเหมือนเดิม ซึ่งรถเข็นจะเป็นถังไม้โอ๊กที่ด้านในใส่ถังเหล็กไอศครีมไว้ ล้อมรอบด้วยน้ำแข็งใส่เกลือ กันไม่ให้ไอศครีมละลาย แล้วก็ถีบรถเข็นไปขายตามข้างทาง ตามมุมตึกต่างๆ เวลาที่มีคนมากินไอศครีม ก็จะตักใส่ชามกระเบื้องขาย ตอนนั้นไอศครีมโบราณมีท็อปปิ้งแค่ข้าวโพด ถั่วและลูกชิด ขายชามละ1 บาทถึง3 บาทเท่านั้น
งั้นลองอันนี้แล้วกัน
ตักเลย ครับ น่านสวยซะด้วยเอาตักเลยอยากตักสีอะไรก็ตักได้เลยเอาตักสีนั้นให้ครบก่อน โอเค ปึ๊บนาน อ้าวบีบ โอ้เห็นไหมลูกนี้สวยแล้วสวยยังคะ
กินกันเลยมา
กินกันเลย พี่อาร์ตค่ะ ไอติมโบราณเนี่ย ก็อร่อยไม่แพ้ไอติมปัจจุบันนะคะ
อร่อยแล้วแถมยังมีประโยชน์อีกด้วยนะ
ว่าแต่ พี่อาร์ตกำลังจดอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อพี่กำลังจดว่าเราจะไปกินอาหารโบราณอะไรอีกเนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวโบราณมีผัดไทยโบราณแถมอันนี้พี่ชอบมากเลยมีขนมโตเกียวโบราณด้วยนะ
โอ้โห เยอะขนาดเนี้ย ตังค์ที่แม่ให้มาไม่พอแน่ๆเลย
<laughs> เรื่องนั้นสบายๆ นี่
โอ้โห
เนี่ยเป็นเงินโบราณของพี่เลยนะพี่เก็บสะสมมาตั้งแต่พี่3 ขวบเลยอุตส่าห์ทุบกระปุกมา
ที่แท้ก็ได้เงินมาเพิ่มจากการทุบกระปุกนี่เอง หนูฟ้องแม่แน่
ไม่ต้องฟ้องไม่ต้องฟ้องใจเย็นๆก่อน
กระปุกหมูสีแดงใช่ไหมเนี่ย ทุบไปกี่ใบ
ไม่ใช่กระปุกสีแดงสีเขียวเอ้ยไม่ได้ทุบพี่ไม่ได้ทุบ
โอ้ย ตกลงสีอะไร
สีเหลืองสีไม่ได้ทุบสีขาว
เอาละค่ะน้องๆ ถึงเวลาสนุกคิดกับปริศนาภาษาพี่วิวแล้ว เมื่อกี้เนี่ยนะคะ เราได้รู้กันไปว่าชาวอเมริกันเนี่ยเขาก็มีวันไอศกรีมของเขาใช่ไหมน้องๆรู้ไหมว่ามันมีอีกประเทศหนึ่งนะคะ ที่มีวันไอศกรีมเหมือนกัน ดังนั้นคำถามวันนี้ของพี่วิวถามว่า ประเทศใดต่อไปนี้มีวันไอศกรีมของตัวเองระหว่าง 1. ประเทศจีน 2. ประเทศอินเดีย 3. ประเทศญี่ปุ่นค่ะ คำตอบก็คือประเทศญี่ปุ่นค่ะ ในปี 1965 สมาคมไอศกรีมโตเกียว จัดให้วันที่ 9 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันไอศกรีม ซึ่งก็จะจัดงานกันครึกครื้นเป็นพิเศษที่เมืองโยโกฮาม่า เพราะว่าไอศกรีมยี่ห้อแรกของญี่ปุ่นเนี่ยผลิตแล้วก็จำหน่ายที่นี่นะคะ แต่ต่อมาเนี่ยกลายเป็นของอร่อยขึ้นชื่อของจังหวัดโคจิมากกว่าค่ะ และหลังจากนั้นก็ค่อยๆ เป็นที่นิยมแพร่หลายไปทั่วประเทศญี่ปุ่นนะคะ และในวันนั้นก็จะมีร้านค้าหลายแห่งในญี่ปุ่น จัดงานหรือมีกิจกรรมการแจกจ่ายไอศกรีมฟรี เพื่อเป็นของขวัญแล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองด้วยค่ะ เรามาที่อีกประเทศหนึ่งที่ชอบไอศกรีมไม่แพ้กันเลยนะคะแล้วก็มีไอศกรีมต้นตำรับของตัวเองด้วยค่ะนั่นก็คือเจลาโต้นั่นเองดังนั้นคำถามข้อนี้ของพี่วิวถามว่าไอศกรีมเจลาโต้เป็นไอศกรีมของประเทศอะไรระหว่าง 1. ประเทศเม็กซิโก 2. ประเทศอิตาลี 3. ประเทศสเปน คำตอบก็คือประเทศอิตาลีค่ะเจลาโต้เนี่ยเป็นไอศกรีมที่มีกำเนิดที่ประเทศอิตาลีจะมีความพิเศษตรงที่เป็นไอศกรีมที่มีปริมาณไขมันน้อยกว่าไอศกรีมชนิดอื่นและด้วยความที่ไขมันน้อยนี่เองทำให้เวลาที่เรากินเจลาโต้เนี่ยเราจะสัมผัสถึงรสชาติของวัตถุดิบได้แบบเน้นๆค่ะถ้ากินเจลาโต้รสช็อกโกแลตเราก็จะได้รับรสช็อกโกแลตอย่างเต็มที่มากกว่าไอศกรีมชนิดอื่นๆนะคะ แม้ไอศกรีมนี่เป็นที่ชื่นชอบของหลายชนชาติจริงๆนะคะอย่างไรก็ตามเรามาพูดถึงรสชาติของไอศกรีมกันต่อดีกว่าค่ะคำถามข้อนี้ของพี่วิวถามว่าน้องๆรู้ไหมเอ่ยไอศกรีมรสชาติอะไรที่คนชอบมากที่สุดในโลกระหว่าง 1. รสวานิลา 2. รสช็อกโกแลต 3. รสสตรอเบอรี่ คำตอบก็คือไอศกรีมรสวานิลานั่นเองค่ะเพราะจากการสำรวจเนี่ยนะคะเขาพบว่า วานิลาเนี่ยเป็นรสชาติไอศกรีมที่ครองใจคนทั้งโลกได้มากที่สุดเลยส่วนรองลงมาก็จะเป็นไอศกรีมรสช็อกโกแลตแล้วก็ตามมาด้วยรสสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ สำหรับใครที่สงสัยว่าวานิลาคืออะไรนะคะมีที่มาจากไหนก็ต้องบอกว่าวานิลาเนี่ยเป็นกลิ่นที่มาจากการสกัดกล้วยไม้ชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าวานิลา fragrans ค่ะซึ่งจะมีถิ่นกำเนิดอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเม็กซิโกนะคะโดยการใช้ฝักที่แก่เต็มที่เนี่ยมาสกัดแล้วก็นำไปอบก่อนที่จะเอาไปผึ่งแล้วก็บ่มอีกหลายเดือนเลยค่ะกว่าจะกลายมาเป็นกลิ่นหอมของขนมแล้วก็ไอศกรีมรสโปรดของคนทั้งโลกนะคะ พูดถึงไอศกรีมรสชาติโปรดกันไปแล้วนะคะมีไอศกรีมอีกแบบนึงค่ะที่คนเราเนี่ยชอบกันมากๆเลยดังนั้นคำถามข้อถัดไปของพี่วิวถามว่าไอศกรีมซันเดย์ที่เราชอบกันเนี่ยสะกดแบบไหนกันแน่ระหว่าง 1. ซันเดย์ที่ใช้ตัว Y 2. ซันเดย์ที่ใช้ตัว E คำตอบก็คือซันเดย์ที่ใช้ตัว E ค่ะและนั่นก็เพราะว่าตามธรรมเนียมของศาสนาคริสต์วันอาทิตย์ถือเป็นวันซับบาตที่เป็นวันพักผ่อนสำหรับทำกิจกรรมทางศาสนาเช่นการขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นก็เลยเลี่ยงการใช้ตัว Y ไปใช้ตัว E แทนแต่อ่านออกเสียงว่า Sunday ได้เหมือนกันค่ะเพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนความรู้สึกของชาวคริสต์ที่เคร่งศาสนาเขามองว่าวันอาทิตย์เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่วันไอศกรีมค่ะ เอาละตอนนี้เรามาพูดถึงประโยชน์ของไอศกรีมกันบ้างดีกว่าค่ะคำถามข้อนี้ของพี่วิวถามว่านอกจากกินอร่อยแล้วเนี่ยนะคะไอศกรีมยังมีประโยชน์อะไรอีกระหว่าง 1. ช่วยลดไข้ 2. ช่วยแก้เจ็บคอ 3. ช่วยแก้ปวดท้อง คำตอบก็คือช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอนั่นเองค่ะแม่สงสัยกันใช่ไหมล่ะว่าของเย็นๆอย่างไอศกรีมจะช่วยลดอาการเจ็บคอได้ยังไงบอกเลยว่าช่วยได้จริงค่ะถ้าอาการเจ็บคอนั้นเนี่ยเกิดจากต่อมทอนซิลอักเสบนะคะคือต่อมทอนซิลในคอของเราเนี่ยมีการติดเชื้อโรคทำให้อักเสบบวมแดงเป็นหนองนอกจากจะต้องกินยาปฏิชีวนะเพื่อฆ่าเชื้อตามที่คุณหมอสั่งแล้วนะคะเราก็ควรจะดื่มน้ำเย็นหรือว่ากินไอศกรีมเพื่อช่วยบรรเทาอาการอักเสบนั่นเองค่ะแต่ถ้าเป็นหวัดเนื่องจากเชื้อไวรัสมีน้ำมูกไหลไอจามเสมหะเยอะแบบนี้ควรเลือกจิบน้ำอุ่นจะดีกว่านะคะเพราะว่าน้ำอุ่นช่วยละลายเสมหะได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับไอศกรีมแล้วก็วันของไอศกรีมที่พี่วิวเก็บมาเล่าน้องๆฟังค่ะน่าเสียดายมากๆจริงๆนะคะที่เวลาของเราในสัปดาห์นี้หมดลงอีกแล้วค่ะอย่างไรก็ตามนะคะก่อนจากกันไปเช่นเคยเลยตั้งใจฟังกันตั้งแต่ต้นหรือเปล่าเพราะว่าพี่วิวมีคำถามมาถามค่ะคำถามนั้นก็คือจำกันได้ไหมเอ่ยวันไอศกรีมของสหรัฐอเมริกาอยู่ที่วันไหนของปีค่ะ ถ้าใครตอบได้นะคะเข้าไปที่แฟนเพจสังคมสนุกคิดใน Facebook นะแล้วก็รีบตอบมาเลยค่ะเพราะว่าพี่วิวก็จะมีของรางวัลน่ารักน่ารักแบบนี้มาแจกในทุกสัปดาห์เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ